بسم الله الرحمن الرحيم.
จากมุฮัมมัดศาสนทูตของพระเจ้า เรียนเฮราคลีอุสจักรพรรดิไบแซนตินคำนับมายังท่านผู้ปฏิบัติตามทางนำอันเที่ยงตรงขอเชิญท่านสดับโองการของพระเจ้าข้าคือศาสนทูตแห่งปวงชนของพระองค์โปรดรับอิสลามเพื่อความรอดของท่าน
ทูตพูดถึงศาสดาคนใหม่ชาวอาหรับ
เมื่อยะยาไปพบกษัตริย์เฮโรดก็เป็นเช่นนี้ออกจากถิ่นกันดารได้ก็เรียกร้องถึงความรอด อืม
สารถึงมุเกากิชผู้ปกครองอเล็กซานเดรีย
กิสลอจักรพรรดิเปอร์เซีย มุฮัมมัดเชิญท่านสู่บัญญัติของพระเจ้า โปรดรับอิสลามเป็นความรอดของท่าน รับอิสลามเถิด
หืม เจ้าเพิ่งพ้นทะเลทรายมา ดมแต่กลิ่นอูฐกลิ่นแพะบังอาจข่มขู่เปอร์เซียหรือยังไง เอามานี่ นี่
อืม มุฮัมมัดศาสนทูตของพระเจ้า ใครมอบอำนาจนี้ให้เขา พระเจ้าให้มุฮัมมัดเป็นความเมตตาแก่มนุษยชาติ ภาพยนตร์เรื่องมุฮัมมัดศาสดาแห่งอิสลาม นำแสดงโดยแอนโทนี ควิน ไอรีน ปาปัส และไมเคิล แอนซาร่า
Six.
หกร้อยปีหลังยุคของอีสา เมื่อยุโรปยังจมอยู่ในยุคมืด และทุกที่อารยธรรมเก่าแก่กำลังตกต่ำลง มุฮัมมัดกำเนิดในมักกะอาระเบีย ครั้งนั้นมักกะคือศูนย์กลางการค้าของพ่อค้าในย่านนั้น อภิสิทธิ์พิเศษทำให้พ่อค้ามั่งคั่งยิ่งขึ้น พวกเขาตั้งเทพเจ้า
Every
ในพิธีฉลองอันยิ่งใหญ่ของทุกปี นักบวชจะนำรูปปั้นและรูปจำลองของเทพเจ้าต่างๆมาไว้ที่กับบะ
ไปเถอะเราไปบูชาเทพเจ้ากัน
ไปเร็ว ครั้งหนึ่งวิหารศักดิ์สิทธิ์ของอิบรอฮิม อัลกาบะกลายเป็นวิหารของการบูชาเทวรูปเป็นที่ตั้งของรูปปั้นไม่ต่ำกว่าสามร้อยหกสิบรูป นี่คือมักกะในปีคริสตศักราชหกร้อยสิบ
ค่ะสวยๆนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
สวยดิ เฮ้ยบิลา
นับรายได้แล้วเหรออุมยะ
ยังเลยเทพเจ้าทำเงินได้มากจริงๆเลย
ไม่ถ้าจับเอาเทพเจ้ากับนักบวชไว้ด้วยกันแล้วจะเหมาะเหม็งทีเดียว
<laughs> เทพเยอะๆเหรอฮะกะบะก็ใหญ่ขึ้นนะสิ
คาราวานจากซีเรีย
อืม คงจะรีบร้อนเข้ามานะ ถ้าจะกระหายมากด้วย
เราจะให้พวกนั้นไปบ่อเหนือนะ
เอ๊ะท่านจะฆ่าแกะเลี้ยงพวกเขากี่ตัวเนี่ย เจ็ดสิบหรือยังไง
เอาสักหนึ่งร้อยนะ
อืม
มักกะต้องรักษาหน้าเจ้าของบ้านไว้ เฉพาะหัวหน้านะให้แกะสิบตัวนะ
อืม เอาเล่เข้ามาเล่เข้ามา
ฟังกลอนหน่อย
สมบัติเจ้ากรรม ทำให้เจ้าของวอดวายโจรโง่งมงายลอบแฝงกายเข็นฆ่าสังหาร นี่
ตลกเป็นบ้าเลย
โง่อีกแล้วโจรโวยเฮงซวยนึกว่ารวยก็แค่สลึงเดียว <laughs> อ้าเปิดทางเร็วเปิดทางเร็วเปิดทางเร็วให้ผู้รักบทกวีเข้ามาหน่อยอบูซุฟยานข้ายกย่องสรรเสริญตัวเขามากทีเดียว <laughs> ผู้ค้ำจูนศิลปะ เช่นอบูซุฟยานผู้นี้ข้าไม่เคยพบพานแม้ในอดีตการจวบจนปัจจุบันนี้ ท่านร่วมสร้างสรรค์ผลอนันต์ให้โลกบทกวี วันนี้วันดีข้าขอสดุดีขอหุบันภาคีได้โปรดประสาทพร <laughs> ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ยอดยอดยอด
ยอดเยี่ยม
แหมปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
แหมว่าเป็นกลอนไปเลยเก่งจริงๆ
อึ๊บ
อืมได้รางวัลเลยแบ่งกันบ้างนะ
ไปแล้ว
ไม่มีติ๊บเติบเลยอุตส่าห์นั่งฟัง
นี่ครับผ้าไหมจากเมืองจีนครับคุณผู้หญิงครับสวมใส่แสนสบายบางเฉียบตาคุณผู้หญิงจะพบว่าสีสวยสดใสดีครับเลือกได้หลายสีทีเดียวครับนี่ครับ ฮ่าเชิญครับเชิญ
ดีจ้ะ